ตอนนี้เราอยู่ที่กวางโจวนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งกดรองเท้าอีกคู่หนึ่งมาเลย คู่นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่น้องๆถามเข้ามาเยอะที่สุดว่าเมื่อไหร่พี่จะรีวิวรองเท้าคู่นี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยว่ารองเท้าคู่นี้เป็นคู่ไหน ลีนิงคู่นี้เดี๋ยวเราค่อยๆ ไล่ไปดูว่ารองเท้าคู่นี้มีอะไรที่น่าสนใจ ผมใส่ สี่สิบเอ็ด ของแบรนด์ลีนิงคู่นี้จะเป็น แปด ยู เอส นะครับ ถ้าสมมติทุกคนที่ดูอยู่แล้วไม่ทราบว่าคู่นี้ราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ยลองทายซิว่าดีไซน์แบบนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่ cutting แบบนี้เลยงานมีชิ้นแต่ง ที พี ยู แบบนี้พื้นเป็นแบบนี้เลยนะครับมีโฟมบริเวณส้น แล้วก็มีตรงฝ่าเท้านี่ด้วย แล้วก็รวมถึงลิ้นนี่ด้วย โฟมที่ปีนขึ้นมาถึงตรงนี้โลโก้ ที พี ยู นูนตรงนี้ จากที่ผมใส่รองเท้าแบรนด์จีนมานะ เดี๋ยวผมต้องบอกเลยว่า insole มันจะค่อนข้างธรรมดา เดี๋ยวแกะดูดีกว่าว่านี้เป็นไงทำได้ไม่แย่เลย ตัวมี curve ตรงนี้ขึ้นมาด้วย ทุกคนเห็นไหม ปกติถ้าเป็น insole ทั่วไปของแบรนด์จีนมันจะแบนเรียบเลยครับตัวนี้มีแบบเป็นถาดขึ้นมาอย่างนี้ด้วย insole แม่งมีรูด้วยทุกคนทำได้ดีนะ แล้วก็สัมผัสได้ถึงความหนา แล้วก็มี texture ทุกคนเห็นใช่ไหม นี่รู้สึกว่า texture พื้นตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแนวทนปูนเว้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนอีก texture หนึ่งที่แบบมีความ traction มากกว่าตรงนี้ ตรงนี้เหมือนมันจะมีแอบความแบบน่าจะทนแหละ แต่ตรงนี้มันจะเป็นแบบมีความขรุขระมากกว่า เหมือนเอาไว้หยุดให้ได้ ตรงนี้เขียนว่า make your own way ก็คือ Dwyane Wade นะ make your own way way of Wade ใช่ไหมตามสโลแกนของแบรนด์นี้ from a step to a leap จากก้าวกลายเป็นกระโดดอู้แต่ดีไซน์มันครบจริงว่ะ แน่นอนนะครับ ถ้าจะ test รองเท้าทั้งทีรองเท้าที่ผมใส่ก็จะเป็นของ Hoop Life Everyday Sock อยู่แล้ว เชือกมันอาจจะแอบลื่นไปนิดนึงทุกคน ความรู้สึกที่ได้นะ ตอนนี้อาจจะมีความคล้ายกับจาสามนิดหน่อย ที่รู้สึกว่าบริเวณด้านหน้าเนี่ยมันจะมีความที่เด้งๆนิดหนึ่งนะครับกึ่งกึ่ง support ด้วย และรู้สึกได้เลยว่าตัวบริเวณที่เป็นแผ่นด้านหน้ากับโซนที่เป็นด้านหลังเนี่ยมันแยกกันชัดเจน เพราะตอนที่กดเงี้ยเรารู้สึกได้เลยว่ามัน แยกส่วนจากด้านหลัง ส่วนเรื่องการพลิกดูทำได้ดีมากๆนะดูดิเนี่ยบิดรองเท้ามา เท้ายังติดพื้นอยู่นะครับแต่ข้อเท้าเนี่ยบิดมาได้เยอะเลยเห็นไหมแสดงว่าเรื่องการพลิกเนี่ยผมว่าช่วยได้เยอะนะเหมือนเท้าผมยังอยู่ที่พื้นอยู่เลย แล้วก็เรื่องของ low cut ตัวนี้ ผมว่าถ้าใครชอบแนวแบบ low ข้อต่ำผมว่าตัวนี้ ควรอยู่ใน list นะครับผมว่ามันก็น่าจะพูดได้เท่านี้นะครับสำหรับรองเท้า All City สิบสาม Wade ตัวนี้ตอนนี้สำหรับผมนะ ถ้าพูดกว่านี้ก็คงต้องใส่ ต้อง test ต้องวิ่ง ต้องเล่น one on one ต้องกระชาก ต้อง cross ซึ่งมันคงไม่ใช่วันนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้ผมทำเจาะลึก อย่าลืมคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน